สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พี่แอนมาพร้อมกับกล่องนี้นะคะ V-E B ศูนย์ สี่ นะ เป็น Extra Booster Deck นะคะ มีทั้งหมด สาม clan ด้วยกัน ทั้ง Gear Chronicle Genesis และ Great Nature นะคะ สามารถซื้อ สี่ กล่องได้ สาม deck เล่นเลยนะ หรือว่าซื้อแยก clan แต่ละ clan ก็ได้ deck ไปเล่นง่ายๆเลย คลิปที่แล้วพี่แอร์รีวิว Gear Chronicle ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่แอร์จะมารีวิว Genesis นะคะ เป็น deck แม่มดนักพยากรณ์ เน้นการสะสม soul เยอะๆนะ soul ครบเมื่อไหร่ soul เต็มที่เมื่อไหร่ก็ระเบิดพลังปล่อย skill กันโหดๆไปเลย ถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่า deck นี้จะเก่งขนาดไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งกี้ข้างๆ Subscribe นะคะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย
เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไป สามารถซื้อกล่อง VG card shop หรือเลือกซื้อสินค้าได้ที่ vg card shop dot com.
ก็เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยนะ เอส วี อาร์ ของ Genesis นะคะ สองใบแรกนี้จะเป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องนะ แต่ละกล่องจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ โดยมีสุ่มให้ทั้งหมด หก แบบด้วยกันสำหรับกล่อง V-E B ศูนย์ สี่ นี้นะ มี Genesis สอง แบบนะคะ Gear Chronicle สอง แบบ แล้วก็ Great Nature สอง แบบนะ หรือน้องๆอยากได้ใบไหนเป็นพิเศษสามารถเลือกซื้อแยกใบได้เลยนะ มาดูกันที่ใบแรกอันนี้ ราชินีแห่งการพยากรณ์ฮิมิโกะนะคะ อันนี้เป็นการ์ดฟอยล์เส้นๆ แบบมีปั๊มทอง สวยงาม น่าเล่น น่าสะสมมากเลยนะ มาพร้อม skill สุดโหดและ Imaginary Gift Force นะคะ ไหลได้เมื่อไหร่ก็ได้ Gift Force ไปใช้งานนะ วางที่ Circle ไหนก็ได้ Circle นั้นบวกพลัง หนึ่งหมื่น ใน turn เราตีกันโหดๆไปเลย ราชินีแห่งการพยากรณ์ฮิมิโกะ act Vanguard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn soul blast ห้า นำ Critical Trigger หรือ Heal Trigger จาก soul คุณไปใต้กองการ์ด ความสามารถ trigger ของการ์ดที่นำกลับไปใต้กองการ์ดนั้นจะทำงานเป็นจำนวนครั้งตามจำนวนเกรดของ vanguard คู่แข่ง ก็ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามนี่ก็คือ trigger ทำงานสามรอบไปเลยนะ ก็คือบวกคีได้สามคีเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจะกระจายไปให้ใครบ้าง หรือว่าใส่ให้คนเดียวเต็มๆก็ได้เช่นกัน แถมบวกพลังไปเลย สามเท่าไปเลยนะ สมมุติว่าใบหนึ่งบวกพลังได้ หนึ่งหมื่น นะ ก็คือบวก สามหมื่น เลย ก็กระจายบวกพลังบวกคิกันไปเต็มๆ หรือว่าถ้าเกิดฮิวก็ฮิวได้สามครั้ง แต่ก็เงื่อนไขฮิวยังคงเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเรามี damage มากกว่าหรือเท่ากับฝ่ายตรงข้ามถึงจะฮิวได้ ถ้าน้อยกว่าเมื่อไหร่แล้วก็อดไปได้บวกพลังอย่างเดียวนะ แต่ก็โหดมากเลย ต่อมาเป็น โอ อาร์ วีรสตรีแห่งสงครามซาโฮฮิเมะนะคะ auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast สอง จั่วสองใบ นำการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul และเพิ่มพลังของ unit นี้ตามค่า guardian ของการ์ดที่ถูกนำเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถนี้จนจบ turn ได้จั่วสองใบได้เพิ่ม soul แถมได้บวกพลังอีกนะ โหดมากเลย อันนี้ก็คือเป็น เอส วี อาร์ นะคะ ตัวเดียวกันความสามารถเหมือนกัน แค่เป็น art ธรรมดากับ Full Art ปั๊มทอง เทพนักสู้ยามค่ำคืน อันเทมิส Continue Vanguard unit ทั้งหมดของคุณที่มีเกรดอาภรณ์เทวะอยู่ไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง แล้วก็ได้รับพลังบวก ห้าพัน และได้รับความสามารถ trigger ที่ unit นี้ได้รับ แล้วก็อันนี้มี skill auto rear guard เมื่อลงสนาม คุณสามารถนำการ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบมาเป็นเกรดอาภรณ์เทวะของ unit นี้ในสภาพคว่ำได้ ก็ถ้าเกิดเป็น rear guard ลงมาก็ได้เกรดอาภรณ์เทวะเพิ่มเทพธิดาแห่งนิจนิรันดร์ฮิวานากะฮิเมะ แอค vanguard หรือ rear guard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn soul blast สาม จั่วหนึ่งใบ นำการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul คุณ และเพิ่มพลังของ unit นี้ตามสองเท่าของค่าพลัง guardian ที่ถูกนำมาเข้า soul ด้วยความสามารถของการ์ดนี้จนจบ turn ก็คือถ้าเกิด guardian ห้าพันน่ะก็คือบวก หนึ่งหมื่น ไปเลยเนาะเทพธิดาแห่งทางช้างเผือก เพลโอเน่ auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามดูสามใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ นำหนึ่งใบจากในนั้นเข้าสู่ soul คุณ และนำสองใบจากในนั้นไปเรียงไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ วีรสตรีแห่งสงครามซาโซฮิเมะนะคะ ก็คือตัวนี้นะตัวเดียวกันความสามารถเหมือนกัน แต่ว่าคนละ art นี่เป็น art โอ อาร์ นี่เป็น art ใหม่นะ ก็แล้วแต่ชอบเลย วีรสตรีแห่งสงคราม ชิตาเทรุฮิเมะ แอค vanguard หรือ rear guard counter blast หนึ่งจนจบ turn ลดจำนวนการ์ดที่คุณต้องจ่ายในการ soul blast ครั้งถัดไปลงสองและเลือก unit อื่นของคุณหนึ่งใบ ได้รับพลังบวก สามพัน ก็ลด soul blast ได้ง่ายๆเลย วีรสตรีแห่งสงคราม อิซึนะฮิเมะ auto rear guard เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง Continue rear guard unit นี้ได้รับพลังบวก ห้าพัน นักล่ายามสนธยาอัลเทมิส auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตสามารถนำการ์ดใน soul คุณหนึ่งใบมาเป็นเกรดอาภรณ์เทวะของ unit นี้ในสภาพคว่ำได้ อ๋อ ก็มีหลายๆใบที่แบบสามารถเพิ่มเกรดอาภรณ์เทวะได้นะคะ แล้วก็ Continue rear guard unit นี้ได้รับพลังบวก หมื่น ตามจำนวนเกจอาภรณ์เทวะของ unit นี้ ธนูแกร่งแห่งค่ำคืนดวงดาว อูลิกเซส auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ soul charge หนึ่ง เทพแห่งการเลี้ยงแกะโวลอส อันนี้เป็นเกรดสองพลัง หมื่น สายธนูแห่งสวรรค์และโลก อัลเทมิส auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost คุณสามารถนำการ์ดจากใน soul ของคุณหนึ่งใบมาเป็นเกจอาภรณ์เทวะของ unit นี้ในสภาพคว่ำได้ Continue rear guard Counter Blast หนึ่ง ทิ้งเกจอาภรณ์เทวะของ unit นี้หนึ่งใบ เลือก rear guard ของคู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้หนึ่งใบ retire unit นี้ แม่มดแมวคูมิน auto rear guard เมื่อลงสนาม Counter Blast หนึ่ง rest unit นี้ นำ rear guard ของคุณที่ stand อยู่หนึ่งใบกลับขึ้นมือคุณ นำการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul คุณ ผู้จัดการแห่งความหวังแพนโดราอันนี้เป็น Perfect Guard นะคะ เกรดหนึ่ง วีรสตรีแห่งสงคราม มิฮิคาริฮิเมะ auto rear guard เมื่อลงสนามจากบนมือคุณ ลดจำนวนการ์ดที่คุณต้องจ่ายในการ soul blast ครั้งต่อไปลงสามโอ้โห อันนี้ลดได้สามเลย ก็เหมาะกับการลงมาก่อนแล้วแบบปล่อยพลังขั้นสุดยอดไป เท้าไวแห่งฟ้าโปร่งอะคิเลสนะคะ Act rear guard นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ unit ของคุณสามใบได้รับพลังบวก สามพัน จนจบ turn แม่มดกบเมลิซ่า auto rear guard เมื่อลงสนามจากบนมือคุณ soul blast สาม คู่แข่งดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดตัวเองตามจำนวน rear guard ของตัวเอง call การ์ดที่ดูเหล่านั้นลงช่อง rear guard ที่มี unit อยู่ สลับกองการ์ด ความสามารถของคู่แข่งจะไม่ทำงานจากการ call ด้วยความสามารถนี้ คันธนูยิงดวงดาวอัลเทมิส อันนี้เป็นตัวเริ่มนะคะ เมื่อถูก ride ได้จั่ว เทพธิดาแห่งการเสียสละ คุชินาดา draw trigger Perfect Guard วีรสตรีแห่งสงคราม คูคุริฮิเมะ critical trigger ไซเบอร์ไทเกอร์ critical trigger Talisman Angel draw trigger แม่มดหม้อยาขนาดใหญ่ ลอริเออร์ heal trigger นะคะ อันนี้ก็คือ Deck เจเนซิส นะ จากชุด V E B ศูนย์สี่ นะคะ ก็มีสไตล์การเล่นใหม่ เป็นเกตอาภรณ์เทวะด้วยนะ ใครชอบก็ลองจัดเล่นดูได้นะคะ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมกับการเล่นกับ soul แล้วก็ปล่อยพลังมหาศาลได้เลย ถ้าใครชอบสามารถซื้อเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ซื้อ สี่ กล่องได้ สาม deck ไปเล่นจุกๆ คุ้มๆไปเลย ทั้ง Genesis Gear Chronicle และ Great Nature นะ หรือใครอยากได้แค่ Genesis ก็ซื้อแบบแยก clan อย่างละ สี่ ใบก็เล่นได้เลยนะคะ ได้ Gift Force ไป สอง ใบนะ หรือใครอยากได้ เอส วี อาร์ และ โอ อาร์ สุดเท่ ซื้อแยกใบก็ได้นะ หรือซื้อเป็นกล่องไปสุ่มก็ได้เช่นกัน มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ รวมถึงกล่องใส่การ์ดหลายลายด้วย มีกล่องใส่การ์ด VG Card Shop แบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนกันก็ซื้อแบบนี้ได้นะคะ ใส่ได้ สอง กล่อง สอง deck เลย พกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ sleeve ใส่การ์ดมีหลายลาย มี playmat ให้เลือก มีสินค้าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ดูสินค้าและเลือกซื้อได้ที่ vg card shop dot com ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย